สวัสดีค่ะ ตอนนี้มัมลีพาเพื่อนๆ แวะเข้ามาที่วัดปราสาทสระกำแพงน้อยนะคะ อยู่ที่ศรีสะเกษค่ะเพื่อนๆ มัมลีเดินทางผ่านวัดนี้เป็นเวลามาเกือบ ยี่สิบ ปีนะคะ เพิ่งได้มีโอกาสแวะค่ะ อยู่ติดถนนค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีกำแพงน้อยนะคะ คือที่จังหวัดศรีสะเกษจะมีสองที่เนาะ ก็คือปราสาทวัดสระกำแพงใหญ่ ที่นี่เป็นเป็นปราสาทวัดสระกำแพงน้อยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมัมลีพาเดินชมรอบๆบริเวณก่อนนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะทุกคน อุ๊ย น่ารักจังเลยเจ้าตัวนี้
หมาน้อย
เออ มีแว่นตาดำด้วย
หมาน้อย
<laughs> มีแว่นตาดำด้วย นี่ไง มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะทุกคน อยู่ด้านหน้าค่ะ โห เข้าไปได้ใช่ไหมคะ ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันค่ะทุกคน <laughs> โอ้ สวยมากเลยอ่ะ
ครับ
ไป เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะทุกคน ด้านในปราสาทประธานนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปด้วยค่ะทุกคน อื้อหือ ว้าว เราขับรถผ่านมาประมาณเกือบยี่สิบปีนะคะ เพิ่งได้มีโอกาสเข้ามาค่ะทุกคน สวยงามมากๆเลย ด้านในจะมีพระประธานอยู่ด้านในนะคะทุกคน เออ โอเค เดี๋ยวเรากราบอยู่ตรงนี้ก็ได้เทียน
ครับ
สวยมากๆ ด้านหน้าจะมีศิลาจารึก ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะเทียน ทับหลังเนาะ